สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับ JACKLEKK เก็บมาเล่าเหมือนเดิมนะครับใน JACKLEKK Channel นะครับ วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงว่าที่ขวัญใจคนใหม่ของแฟนบอล Liverpool นะครับ ก่อนจะไปดูกันว่าเขาเนี่ยเป็นใครนะครับ ฝากไว้ด้วยกับ JACKLEKK Channel นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอะไรไว้ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ เป็นขวัญแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับ JACKLEKK หน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะ
สนับสนุนโดย คาลสเบิร์ก รถยนต์ซูซูกิ แกมโบ
ได้เวลา Jota โชว์ทีเด็ด ประตูแรกครับเป็นสิ่งที่ยากเสมอ มันจึงสำคัญสำหรับผมมากที่ทำได้เร็ว และผมก็เริ่มมองหาประตูต่อไปแล้วในตอนนี้ ดิโอโก้ Jota ครับหล่นประโยคนี้ครับที่บ่งบอกถึงตัวเขาเอาไว้หลังเกมที่ชนะอาร์เซนอลไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยยิงประตูแรกในสีเสื้อของหงแดงได้ในวันนั้นนะครับ ยี่สิบเจ็ด วันต่อมาครับดาวเตะชาวโปรตุเกสควานหาประตูที่สองของเขาได้อย่างที่ลั่นวาจาไว้แถมยังเป็นประตูที่พาหงแดงเนี่ยคว้าสามแต้มเกาะกลุ่มลุ้นแชมป์อย่างเหนียวแน่นอีกด้วยครับ ดิเอโก้ โชเซ่ เตเซรา ดาซินวา หรือที่เรารู้จักกันสั้นๆว่าดิโอโก้ Jota นะครับ เกิดวันที่ สี่ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ ที่เมืองมาสซาเลโลสนะครับ ซึ่งเป็นเขตปกครองส่วนท้องถิ่นเล็กๆ ในเมืองปอร์โตนะครับกิจวัตรประจำวันของ Jota ในวัยเด็กเนี่ยก็คือการเล่นฟุตบอลตามท้องถนนครับ เอากระเป๋าไปเป็นเสาประตูบ้าง บางทีก็หวดกันด้วยเท้าเปล่าบ้างนะครับ แล้วแต่จังหวะจะเอื้ออำนวยครับ พออายุได้ เก้า ขวบครับ ตัวเขาเนี่ยกลายเป็นสมาชิกเยาวชนของทีมกอสโดมา ซึ่งเป็นสโมสรลูกของ เอฟ ซี ปอร์โต ทีมดังของประเทศนะครับ ซึ่งด้วยความสามารถที่เก่งเกินวัยดิโอโก้ครับ มักจะถูกพาชั้นเล่นฟุตบอลแบบข้ามรุ่นอยู่เสมอครับก่อนจะได้ย้ายไปอยู่กับทีมที่ใหญ่กว่าอย่างปากอสเดเฟเรราในเวลาต่อมาไม่นาน วันที่มาทดสอบฝีเท้าผมเห็นเด็กคนหนึ่งวิ่งเร็ว ยิงประตูหนักแน่น แถมยังขยันไล่บอลมาก ผมก็ซิบบอกกับผู้ช่วยว่าใส่ชื่อเด็กคนนั้นไว้ใน list เราเลย เขาจะเป็นสตาร์ของทีมอย่างแน่นอน รูเบนคาวาโยครับ โค้ชเยาวชนชุดอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีของปากอสเนี่ยประทับใจในตัวของดิโอโก้ตั้งแต่วันนั้นที่มาทดสอบฝีเท้ามีอยู่สุดสัปดาห์หนึ่งครับ ทีมเราต้องเล่น สอง เกมติดกัน วันเสาร์ผมส่งดิโอโก้ลงเป็นตัวจริง เขายิงไป สาม ประตู ส่วนวันอาทิตย์ผมเลยส่งเขาลงแค่ครึ่งหลัง ในตอนนั้นเนี่ยทีมเราโดนนำอยู่ลูกหนึ่ง เขาลงสนามมาและกดไปอีก สอง ประตูพาทีมพลิกกลับมาชนะได้แบบเฉย นับจากวันนั้นเนี่ยผมรู้ทันทีครับว่าเด็กคนนี้มีความสามารถที่จะไปได้ไกลจนติดทีมชุดใหญ่อย่างแน่นอน ดิโอโก้เล่นในทีมเยาวชนอยู่เพียงแค่หนึ่งฤดูกาลครับ ก่อนจะถูกเรียกติดทีมชุดใหญ่ และยังทำประตูแรกได้ในช่วงท้ายฤดูกาล เมื่อเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ ดิโอโก้ขึ้นเป็นตัวหลักของปากอสเต็มตัว เขายิงไปได้ถึง สิบสี่ ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์ รวมทุกถ้วยรายการ และถูกบันทึกว่าเป็นนักเตะอายุ สิบเก้า ปีคนแรกที่ยิงในลีกได้ สิบสอง ประตูในฤดูกาลเดียว หลังจากจบฤดูกาลเดบิวต์ครับ ดิโอโก้ถูกแอตเลติโกมาดริดครับ ซื้อตัวไปร่วมทีมด้วยค่าตัว เจ็ด ล้านยูโร ก่อนที่ตราหมีเนี่ยจะเลือกปล่อยให้กับปอร์โต้ยืมตัวมาใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาล ที่ เอฟ ซี ปอร์โต้ครับ ตัวเขายิงประตูแรกในแชมเปี้ยนลีกได้ในนัดที่พบกับเลสเตอร์ซิตี้ แถมทำแฮตทริกให้กับปอร์โต้ได้ในการลงเล่นเพียงนัดที่ ห้า อีกด้วย เก้า ประตู เจ็ด แอสซิสต์จาก สามสิบแปด นัดในสีเสื้อปอร์โต้ ไม่เพียงพอที่แอตเลติโกมาดริดจะดึงตัวกลับมาใช้งานครับ ตราหมีส่งเขาไปอยู่กับทีมในแชมเปี้ยนชิพกับวูฟแฮมตัน พร้อมด้วยออปชั่นซื้อขาดหากว่าทั้งสองทีมพอใจ ในโปรตุเกสทุกคนไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงเลือกไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพ ทุกคนเอาแต่พูดในด้านลบ แต่โชคดีที่ครอบครัวของผมเนี่ยเข้าใจและเชื่อมั่นในการตัดสินใจของผมเหตุผลสำคัญที่ดิโอโก้เลือกมาอยู่กับวูฟมีแค่เหตุผลเดียวครับ นั่นก็คือนูโน่ เอสโปซิโต ซานโต โค้ชของทีมที่เน้นย้ำกับตัวเขาว่า หากมาอยู่ด้วยกัน ดิโอโก้จะเป็นสตาร์ของทีม และมีโอกาสได้ย้ายไปเล่นให้กับทีมที่ใหญ่กว่าอย่างแน่นอน หากคุณอยากประสบความสำเร็จ การถอยหลังบ้างก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ดิโอโก้เปิดเผยกับสื่อในวันที่เริ่มมีชื่อเสียง เขากลายเป็นสตาร์ของวูฟในเวลาอันรวดเร็ว ยิง สิบเจ็ด ประตูกับอีก หก แอสซิสต์พาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาพรีเมียร์ลีกได้ภายในปีเดียว แถมยังมาในฐานะแชมป์อีกต่างหาก เมื่อเล่นในพรีเมียร์ลีกครับ ดิโอโก้ยังร้อนแรงเหมือนเดิม เขาเป็นนักเตะวูฟคนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ที่สามารถทำแฮตทริกได้ในลีกสูงสุด อีกทั้งพอได้เล่นในฟุตบอลยุโรป ก็ยังทำแฮตทริกได้ถึง สอง เกมติดต่อกันในถ้วยยูโรปาลีก ในเกมที่ถล่มเบซิกตัส เขายิงแฮตทริกจากการลงสนามมาเป็นเพียงแค่ตัวสำรองด้วยซ้ำ เมื่อย้ายมาอยู่กับ Liverpool สิ่งหนึ่งที่เจอร์เก้นคล็อปมองเห็นจากตัวของดิโอโก้โชต้าก็คือความขยัน และพร้อมจะเล่นได้ทุกตำแหน่งหากทีมร้องขอ เขาปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็ว คือสัญญาณว่าตัวเขาเป็นนักเตะที่ดีมากแค่ไหน เขาเป็นนักเตะที่คล่อง มีร่างกายที่แข็งแกร่ง เล่นลูกกลางอากาศได้ดี และยังพยายามปรับตัวตามแท็กติกของทีมอย่างตั้งใจ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมจึงชอบเขาสี่นัดในลีกภายใต้สีเสื้อของหงแดง โชต้ายิงไป สอง ประตูแล้วนะครับ เป็นลูกโหม่งหนึ่ง และยิงด้วยขวาอีกหนึ่ง นอกจากนี้ยังสร้างโอกาสทำประตูให้ทีมอีก สอง ครั้ง จ่ายบอลแม่นยำ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยิงตรงกรอบ ห้า ครั้ง ถือว่าเป็นสถิติที่ไม่เลวเลยนะครับ สำหรับนักเตะใหม่อย่างตัวเขา แถมยังอยู่ในช่วงปรับตัวกับทีมอีกต่างหาก ดิเอโก้โชต้า คือการซื้อที่น่าจับตามองของ Liverpool ในฤดูกาลป้องกันแชมป์อย่างแท้จริง
ขอขอบคุณ คาลสเบิร์ก Suzuki Swift จี แอล Max Edition เต็มที่กับสไตล์ เร้าใจทุกมุมมองที่สุดของ Eco Car ที่โดดเด่นเหนือใคร สปอร์ตกว่าที่เคย ด้วยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน พร้อมสปอยเลอร์หลัง และเสาอากาศแบบครีบฉลาม โดดเด่น สะดุดตา ตกแต่งด้วยซุ้มล้อสีดำ และชุดสติ๊กเกอร์ Max Edition เท่ มีสไตล์ ประสบการณ์ใหม่ของการขับขี่ ที่ให้ทั้งสมรรถนะทรงพลัง ประหยัดน้ำมันยิ่งกว่ากับเครื่องยนต์ Dual Jet หัวฉีดคู่ และขับขี่ได้อย่างมั่นใจกับแพลตฟอร์ม Hardtech ปอร์ตเร้าใจ โฉบเฉี่ยวทุกสายตา Suzuki Swift Max Edition ขอขอบคุณ แกมโบ แบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทย แต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบ โดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์ แกมโบ แค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แกมโบ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช